วันนี้นะครับผมมี 3 ท่าง่ายๆที่ใช้ยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง จะมีท่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปทำตามกันดูครับ
ข้อดีมีสุขกับผมหมอนุก
ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ประสบกับปัญหาอาการปวดหลังช่วงล่างเลยครับ โดยเฉพาะตอนตื่นนอนตอนเช้ามาเนี่ยก็จะมีอาการปวดตึงหลังมากเลย โดยปกติเนี่ยผมก็จะ ขึ้นมายืดเส้นนะครับ คือลุกจากเตียงมาเนี่ยตื่นนอนมาก็จะมีท่ายืดเส้นก่อนที่จะไปทำธุระส่วนตัวเนี่ย โดยมันจะมี 3 ท่าง่ายที่ผมรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยมันทำให้เส้นที่หลังผมเนี่ยคลายได้ดี วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูกันว่า ท่าที่ผมทำอยู่ทุกวันแล้วมันดีเนี่ยที่ผมคิดว่ามันดีเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูท่าที่ 1 กันเลยครับ ท่าที่1นะครับก็เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อ หลังด้านข้างนะครับนั่นก็คือกล้ามเนื้อข้างลำตัวนะครับ ง่ายๆก็คือเอาศอกนะครับ เท้ากับเตียงนอนไว้นะครับ แล้วก็เอามือ อีกข้างหนึ่งเนี่ยโน้มมาทางด้านข้าง ให้ชิดหู แล้วก็พ้นออกไปนะครับ จนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อฝั่งนี้เริ่มตึงนะฮะแล้วก็หายใจเข้าออกช้าๆสัก5ลมหายใจครับ ไม่ต้องรีบผ่อนคลายนะครับ ไม่ต้องรีบไม่เกร็งผ่อนคลาย พอครบ5ลมหายใจเสร็จแล้ว วิธีการกลับนะครับ วิธีการกลับเราจะต้องเอามือข้าง ที่อยู่ด้านบนเนี่ยกลับมาอยู่ข้างลำตัวก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยๆดันตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ห้ามนะครับ ข้อห้ามคือ ห้าม ปล่อยมือที่เท้าไว้เนี่ยก่อน เพราะไม่งั้นหลังเราจะรับแรงค่อนข้างมากนะครับ ให้เอาแขนข้างนี้นะครับ กลับไปอยู่ที่เดิมก่อน แล้วถึงจะค่อยๆยกตัวขึ้นมานะครับ ก็ทำสลับซ้ายขวานะครับ5ลมหายใจนะครับทำทั้งหมด3เซตครับผม ท่าที่2นะครับก็เป็นท่า บิดเอวส่วนล่างนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะบิดไปทางนี้ก่อนนะฮะก็คือเอามือทั้งสองข้างนะครับ ไปแตะที่ข้าง ลำตัวนะครับ ข้างลำตัว แล้วเราก็ค่อยๆไต่ครับไต่วิธีการไต่ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวครับ เอามือขวาไป เอามือซ้ายไปตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนรู้สึกว่าหลังเราเนี่ยตึง พอตึงเสร็จปุ๊บก็ก้าวไปอีกนิดนึง พอตึงจนสุดเสร็จปุ๊บก็ให้ค้างเอาไว้5ลมหายใจเหมือนกันครับ นับ 1 2 3 4 5 นะครับ ไม่เกร็งนะครับ ไม่เกร็งให้ทำตามผ่อนตามลมหายใจ หลังจากนั้นเวลากลับนะครับ เวลากลับอย่ากลับพรวดเดียวหมดนะครับ วิธีการกลับมานะครับ ก็คือค่อยๆเอามือก้าวเหมือนเราก้าวเท้าครับ มือซ้ายก้าวมาค้ำเอามือขวาก้าวมาค้ำซ้ายก้าวมาขวาก้าวมา จนกลับมาอยู่ที่เดิม แล้วก็ทำซ้ำอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำข้างนี้ให้ดูนะครับ ก็คือเริ่มจาก2ข้างนะครับ ค่อยๆก้าว มือซ้ายก้าวขวา ก้าวซ้ายก้าวขวาจนรู้สึกว่าเริ่มตึงที่สุดนะครับไม่ต้องฝืนต่อตึงเสร็จปุ๊บ ก็หายใจเข้าออกทั้งหมด5ลมหายใจนะครับ พอหายใจครบหมดแล้ววิธีการกลับอันนี้สำคัญนะครับการกลับก็คือก้าวมือเอื้อมมือมาค้ำเหมือนเราก้าวขากลับมาใกล้ๆครับ ก้าว ก้าวแล้วกลับมาอยู่ที่เดิมทำอย่างนี้ครับทั้งหมด3เซตครับผม ท่าที่3นะครับท่าสุดท้ายนะครับก็นั่ง หลังตรงๆอย่างนี้นะครับเอาขาขึ้นมาไขว่ห้างแบบนี้นะฮะ ขาข้างนี้จะต้องตรงนะครับผมบางคนชอบทำแบบนี้ไม่เอานะครับเอาขาให้มันตั้งตรงขึ้นมาแบบนี้นะครับตั้งฉากกับพื้น เอามือจับที่ ข้อเท้ากับที่หัวเข่านะครับหลังตรงแล้วก็พยายามเอาตรงลิ้นปี่นะครับเข้ามาชิดกับต้นขาแบบนี้นะครับ ช้าๆพอเริ่มตึงเมื่อไหร่ปุ๊บก็ให้ค้างไว้ครับ5ลมหายใจเหมือนกันนะครับสูดลมหายใจช้าๆ5ลมหายใจ เราจะรู้สึกว่าเราตึงขา ตั้งแต่ก้นลงมาจนถึงด้านล่างของขาด้านนอกของขานะครับ พอครบ5ลมหายใจเสร็จปุ๊บวิธีการกลับเหมือนเดิมนะครับให้ใช้แขนทั้งสองข้างยันขึ้นมานะครับเราจะไม่ใช้กล้ามเนื้อหลังของเรา นะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเราจะรู้สึกว่าตึงนะครับก็ให้ทำแบบนี้นะครับทั้งหมด3เซตเหมือนกันครับผม และนี่ก็คือ3ท่าง่ายๆนะครับที่ชีวิตจริงเนี่ยผมใช้ทำอยู่ทุกๆวันตอนตื่นนอนตอนเช้าเลยนอกจากนั้นนะครับ3ท่าเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอาไปใช้ในระหว่างวันได้นะครับทำทั้งหมดช้าๆนะครับ5ลมหายใจท่าละ3เซตนะครับสามารถทำตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าตอนระหว่างวันที่เราทำงานแล้วรู้สึกว่าเรานั่งแล้วเราตึงหลังก็สามารถทำได้นะครับหรือแม้กระทั่งก่อนนอนนะครับ ก็จะเป็นท่าที่ช่วยทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายอาการปวดหลังได้นะครับยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเอาไปลองทดลองทำดูนะครับแล้วได้ ความรู้สึกแบบไหนสบายหรือไม่สบายยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อดีมีสุขกับผมหมอนุกก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมวันนี้สวัสดีครับ